ครับผมและตอนนี้เราอยู่ในหัวเก๋งของตัวรถ FVM 300 แรงม้ากันแล้วนะครับ พี่นัท เกียร์นะครับสำหรับเกียร์ตัวนี้ก็จะเป็น
ครับ เกียร์มัวไหมครับ
ไม่ใช่ครับ <laughs> ไม่ครับอันนี้ โห
คือไม่ผมถามคุณอะเกียร์มัวไหม
<laughs> ไม่
<laughs> ถึงก็ไปไม่เป็น
ตอบเสียงอ่อยๆ
ถึง
ออกรูปหน่อยดีกว่า
<laughs> อ่ะต่อครับต่อ
ฮะก็สำหรับเกียร์ตัวนี้ก็จะเป็น9เกียร์เดินหน้านะครับ ถ้าทุกท่านรู้จักรถธงของเราสำหรับ10ล้อเนี่ยตัว FXZ เนี่ยก็จะเหมือนกันก็จะเป็นห้องเกียร์ต่ำนะครับก็คือตบทางซ้าย ตรงเนี้ยเกียร์ต่ำก็จะขึ้นไฟสีเขียวตรงนี้นะครับ
นะส่งให้ท่านผู้ชมเห็น
นะ โอเคเดี๋ยวผมสักครู่นะครับพี่นัทเดี๋ยวผมจะตบมาทางห้องเกียร์สูง นี่ไฟจะดับละนี่คือเกียร์สูง
เกียร์ต่ำเกียร์ห้องเกียร์ต่ำห้องเกียร์สูงมันแบ่งกันกี่เกียร์ครับอธิบายนิดนึง
ฝั่งนี้เกียร์ต่ำ ห้องเกียร์ต่ำนะครับหรือเกียร์ low นะครับ เราไม่มีเต่ากับกระต่ายนะครับ ก็เป็นเกียร์ low ก็คือ เป็นเนี่ยครับ pattern ตัว S นะครับก็คือข้างบนซ้ายสุดเกียร์ถอยแล้วก็เป็น
ตัว R ครับไม่ใช่ตัว S
โอเคตัว R ขอโทษครับตัว R โอเคเกียร์ถอยนะครับแล้วก็เป็นตัว C ข้างล่างเรียกว่าเกียร์ crawler หรือเกียร์1พิเศษนะครับสำหรับเรื่องของการ เป็นเกียร์คานนะครับพี่นัท
เกียร์คาน
เวลาที่เจอสภาพถนนที่มันหนืดๆหน่อยเนี่ยมันจะใช้ torque ที่มากขึ้นในเรื่องของอัตราทดเกียร์เข้ามาช่วย
อ๋อ เขาเรียกว่ามันอัตราทดเกียร์มันจะต่ำมากๆเพื่อจะช่วยในการออกตัวได้ดี
ต่ำมากๆใช่ครับ
ครับหรือไม่ก็แบบถอนตออะไรอย่างเงี้ยนะขึ้นเนิน
ใช่ใช่ใช่อันนั้นเลยนั่นเลยครับถ้าถอนตอนนี้พี่คนขับจะรู้ดีเลยครับภาษาคนขับเลยไอพี่นัทขับรถมาก่อนวะ
ไม่ครับ ขับแต่รถเล็ก
<laughs> มีอะไรกับคนขับหรือเปล่าฮะ <laughs> รู้ภาษาคนขับเยอะ
ก็คุกคีแนะนำอะไรอย่างเงี้ยครับเวลาส่งมอบรถอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อ๋อโอเคแล้วก็
นะลักษณะนั้นครับ
กลับมาที่เกียร์หนึ่งครับ
ต้องอธิบายนิดนึง
<laughs> กลับมาที่เกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่งนะครับแล้วก็2 3 4นี่คือชุดห้องเกียร์ต่ำนะฮะเกียร์ต่ำหรือเกียร์ low ต่อไปห้องเกียร์สูงนะครับก็จะเป็น5 6 7 8นี่ครับก็จะเป็นรวมไปแล้วเป็น9เกียร์เดินหน้านะครับก็เป็นการเข้าเกียร์ที่ง่ายนะครับไม่ลืมไม่หลงเกียร์นี้ต่ำ
เพราะว่ามันมีสัญลักษณ์บอกด้วยนะว่าอยู่ในห้องเกียร์ต่ำห้องเกียร์สูงอยู่ที่หน้าปัด
นี่สูงนี่ต่ำ ใช่ pattern เกียร์ ครับและอีกตัวหนึ่งที่นำเสนอเลยครับสำหรับตัวเบรกมือนะครับเบรกมือของ300แรงม้าเนี่ย
ส่งก่อน
เหมือน360เลยเป็นเบรกลมนะครับ นี่ลมล้วนเกียร์เหมือนรถบัสเลยครับเบามากเพียงปลายนิ้วสัมผัสกระดิก
อืม อืม
อย่างนี้ง่ายมาก
ไอ้คุณทำอะไรนะ
<laughs> เดี๋ยว
มันคือ
เหมือนข้อ
มันคือท่าดึงเบรกมือหรือท่าอะไรของคุณ
จะบอกว่ามันเบามากจะบอกว่ามันเบามากนะครับ
อ๋อ โอเคโอเค
เนี่ยเราแค่เกี่ยวแอลเบาๆฮะแอลเบาๆก็พอ
ต้องเชิญมาบ่อยๆแล้วอย่างนี้
แอลเบาๆก็พอนะครับนี่ลงแล้ว
อืม
เขี่ยนิดเดียวก็ขึ้น
โอ้ตายแล้ว
ติดเลท ติดเลทแล้วติดเลท
ต้อง 18 บวกแล้ว
โอเค รุ่นเกียร์ของเราตัวนี้จะไม่ใช่ ZF เหมือน360แรงม้านะครับตัวนี้จะเป็นเกียร์เดี๋ยวนะเกียร์อะไรผมลืมแล้วพี่นะ
เกียร์อีตัน
อีตันนะครับจาก
เกียร์สัญชาติอังกฤษ
ไม่ใช่ติดโควิดมาไหม
ลงเรือมาจากอังกฤษเลยครับ
โอเคสายพันธุ์อังกฤษนะครับแต่ไม่มีโควิดนะครับโอเคเราฉีดแอลกอฮอล์พ่นฆ่าเชื้อให้ด้วยสำหรับรถบรรทุกที่ออกจากคิงยนต์นะครับเดี๋ยวเราจะทำคลิปให้ดู
อันไม่ต้องห่วงนะครับรับรถบรรทุกอีซูซุจากอีซูซุคิงยนต์ ของเราไปนะ
ฮะ
เราฉีดพ่นโควิดให้ปลอดเชื้อ
โอเคครับ
ปลอดภัย
ปลอดภัยครับเหลือแต่ไปทำมาหากินกันได้เลยครับผม โอเคภายในนะครับก็ แถมให้อีกเรื่องหนึ่งครับเรื่องรอบ เครื่องนะครับเห็นไหมเอ่ย ลืมโชว์เบาะเนี่ยพี่นัทเดี๋ยวผมลืมโชว์เบาะ
ไหนนะเดี๋ยวนะ
<laughs> ผมลืมโชว์เบาะ
แป๊บนึงนะครับ
เดี๋ยว เบาะนั่งนะครับเนี่ยเป็นแบบเบาะลม ปึ๊บแล้วเขาก็จะปรับขึ้นมานี่คือน้ำหนักตัวที่พอดีกับเบาะเขาคำนวณให้แล้วว่าน้ำหนักเท่านี้เบาะลมอ่ะสามารถลงได้ขนาดนี้เนี่ยเราใหม่นะครับคือมันจะเซตตลอดเวลาพี่นัท
ครับ
เดี๋ยวนะเนี่ยครับส่วนนี้ปุ๊บพอผมจะลงไปนั่งนะครับ ปุ๊บเซตข้างล่างแล้วก็ปรับขึ้นมา
แล้วมันจะปรับขึ้นมาอ๋อตามน้ำหนักคือคนเราน้ำหนักไม่เท่ากันนะคนขับ
ใช่ ใช่ ไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นความนุ่มของการให้ตัวของเบาะเนี่ยมันก็จะคนละแบบ เนี่ยความสูงของเบาะนี่คือที่อีซูซุ
อืม
คิดค้นแล้วก็ห่วงไม่ให้ท่านเมื่อยนะครับไม่ให้ท่านเมื่อยขณะขับขี่นะครับ
อ๋อแต่ถ้าท่านว่ามันนิ่มเกินไปไม่อยากจะให้มันเป็นเบาะที่มัน ปรับเด้งดึงเด้งดึงอะไรอย่างงี้ก็ล็อกได้
มันก็สามารถล็อกได้นะครับแต่ถ้าเกิดแนะนำถ้าท่านง่วง <laughs> ถ้าท่านง่วงก็เข้าไปที่แคปได้เลยนะครับ
มันจะมีตัวล็อกอยู่ที่ นะฮะ
ไม่ต้องขับนะครับ
นี่ครับ
ง่วงก็ไม่ขับ
ติดม่านซะหน่อยนะครับอันนี้ไม่ได้แถมมาจากโรงงานนะครับมีให้แต่รางนะครับ
ใช่ มีให้รางนะครับ
ตัวม่านท่านต้องซื้อเองนะฮะ
ก็ระวังดีๆเพราะเป็นรางสังหรณ์ด้วยนะครับ
โอ้โห
<laughs> โอเคแล้วก็ฝากอีกนะครับเมื่อกี้จะคุยเรื่องรอบนะครับ
ไป
รอบเครื่องเนี่ย รอบเครื่องที่ดีนะครับในการเปลี่ยนเกียร์ไม่ว่าจะเป็นทุกเกียร์นะครับในการเปลี่ยนเกียร์ในการใช้
พี่หมอเปิดไฟหน้าปัดหน่อยครับมันจะได้ชัด
โอเคเห็นไหมเอ่ย
ๆดีขึ้นเยอะเลยครับ
นะฮะ เข้ามาใกล้ๆไหมครับพี่นัทเห็นไหม
พอเลยครับ ครับไป
รอบเครื่องนะครับผมจะกดคันเร่งนะครับนี่คือรอบเครื่องรอบที่เหมาะในการเปลี่ยนเกียร์ครับอยู่ประมาณ 1,400 1,450 รอบนี้นะครับ ต้องดูว่าสินค้าเราบรรทุกมาหรือเปล่านะครับถ้าเราบรรทุกมาก็ประมาณ 1,400 ถึง 1,500 ก็คือเลข15นะครับมันคูณ100นะครับ
พี่เหมาจะเหยียบนานครับผมเห็นสีส้มๆเป็นรูป
<laughs> ขึ้น
<laughs> ต้องเติมน้ำมันแล้วครับพี่เหมาครับ
คือต้องเตือนอันนี้โชว์เตือนนะครับ โอเคขอบคุณพี่นัทก็รอบเครื่องปกติเราก็อยู่ประมาณเนี่ยประมาณ400ถึง500รอบนะครับสำหรับรอบเดินเบาปกติของรถ Isuzu เองนะครับ รอบในการเปลี่ยนเกียร์1ไปเกียร์2เกียร์3เกียร์4เนี่ยเราก็ใช้รอบที่ประมาณ 1,450 1,400ถึง 1,500 ใช้ได้เลยนะครับตัวนี้ก็จะให้ torque หรือกำลัง ฉุดลากน่ะ smooth ต่อเนื่องแล้วก็ ไม่เปลืองน้ำมัน เรียกว่าเป็นรอบเครื่องที่ประหยัด แต่ถ้าเกิดคุณกำลังขับรถที่เป็นรถเปล่า ผมไม่ได้บอกว่าเป็นรถเบานะครับ รถไม่มีเบาสำหรับรถคันนี้ก็อยู่ประมาณร่วมๆ7 ตันเห็นจะได้ครับ นะฮะก็ ให้ออกเกียร์หนึ่งเสมอนะครับ แล้วก็ใช้รอบอาจจะต่ำหน่อยหรือแค่1,100หรือ1,200ก็ได้นะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ อีกหน้าจอในหน้าจออีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เรานำเสนอคือเป็นดิจิตอลแล้วนะครับ นี่
อืม
ต้องเรียกว่าดิจิทัลใช่ไหมครับพี่นัท
ใช่ครับ ตรงกลางครับที่เป็นหน้าจอสีส้มๆมันเป็นจุดอะไรครับ
ตรงกลาง เห็นไหมฮะชี้ให้ดูนะครับ มันก็จะเป็นจุด full stop นะครับ ไปนู่น <laughs> ไม่ใช่ จุดไข่ปลานะครับ ไม่ใช่ไข่ปลาธรรมดาครับอีซู
ปลาอะไรครับ
ปลาแซลมอนนะ
โอ้โห เอ้ผมอบรมเขาไม่ได้พูดถึงขนาดนี้นะ
สงสัยจะหิวแล้ว
อธิบายนิดนึงครับพี่เหมาครับ
ครับ สำหรับจุดไข่ปลาตรงนี้นะครับ ข้างบนเนี่ยจะเป็นชุดลมสำหรับ เรื่องของเมื่อก่อนจะเป็นเกลม เข็มวัดเกลมนะครับ เป็นล้อชุดล้อหลังกับล้อหน้า อีซูเราแยกวงจรอิสระ2วงจรนะครับ กรณีที่ล้อหน้ารั่วล้อหลังก็ยังทำงานได้เพราะระบบจะตัดการทำงาน เราจะรู้ได้อย่างไรนี่แหละครับ เกข้างบนนี่แหละครับบอกข้างบนจะเป็นล้อหลังข้างล่างจะเป็นล้อหน้า ถ้าสังเกตดีๆนะครับ ข้างบนมีตัวภาษาอังกฤษเขียนว่า PRI เนี่ยแปลว่า primary ย่อมาจาก primary นะครับ คือ4ล้อหลังดุมล้อนะครับ แล้วก็ SEC
E
เนี่ยแปลว่าเซ็กมาก
คันเดอร์ secondary
second นะจิ๊นะจ๊ะอะไรวะ
เป็นระบบที่รองลงมาเนาะ secondary
secondary ก็คือแปลว่า2ครับ เหมือนรถ second hand นะครับ คือ second ที่แปลว่า2 2นะ2นะ ก็คือล้อคู่หน้าซ้ายกับขวา แต่พอดีว่าคันนี้เสริมคันมาแล้วก็จะเป็น4 <laughs> ก็เอาเป็นว่าเป็นล้อหน้าแล้วกันข้างล่างเป็นล้อหน้านะครับ
ข้างบนล้อหลัง
ข้างล่างล้อหน้า ทีนี้ ตัวจุดไข่ปลานะครับ จะขึ้นประมาณนี้แหละทำงานได้ 100% แล้ว คุณก็ขับออกไปได้เลย ใช้งานได้เลย แต่ถ้าเกิดมันต่ำกว่าขีดทึบตรงกลางนะครับ มันก็จะมีสัญญาณเตือนมาให้ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ
เราทำได้ด้วย
ก็เอาลมออกไม่ยากครับ
เฮ้ย เฮ้ย ไม่เคยรู้มาก่อน
นี่ โอ้โห <laughs> นี่ก็อวยกันแล้วเกิน <laughs>
เอาจริงๆอันนี้พูดจริง
พอมันต่ำลงมาก็คือการใช้ลมครับ มันเป็นการมันเกี่ยวกับเรื่องของการ ลมเบรกแล้วก็ลมเกียร์ด้วยครับ เกียร์เราก็ใช้ลมช่วย
ๆโอ้ไม่รู้มาก่อนจริงๆว่าเหยียบย้ำๆย้ำมันปล่อยลมได้เนาะ
นะฮะ พอ ครับ ก็จะมีเนี่ยมันก็จะเริ่มทีนี้มันจะมีเตือนสัญญาณเตือนเห็นไหมเนี่ย
เหมือน
air brake ถ้าเราเบรกมือลง
เดี๋ยวตัวแดงๆนะขึ้นว่า
นี่ air brake ใช่ครับ
ขึ้นว่าเบรกแอร์
เบรกแอร์ใช่ครับ
ครับ
ก็คือระบบเบรกเนี่ยลมเบรกเนี่ยมันยังไม่ 100% คุณก็เอาออกไม่ได้
อ๋อ
ก็จะเป็นสัญญาณเตือนไฟสีแดง ก็เรียกว่าไฟหน้าจออันนี้แถมให้อีกนิดนึง ไฟหน้าจอเนี่ยจะมีอยู่4สีด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นสีเขียวก็คือนี่ฮะ ไฟเตือนการทำงานทั่วๆไป สีเหลืองก็คือเตือนระวังเนี่ยอย่างเงี้ยเหลืองอำพันนะครับ
อืม ระวังน้ำมันจะหมด
ใช่เตือนแล้วระวังนะ
เออ
ระวังนะถ้าส่วนเจ็บนะอะไรเงี้ย
เออ
ส่วนสีแดงเนี่ยเตือนอันตรายอย่างเงี้ยคือไม่คาด belt นะครับ
ไม่คาดเข็มขัดอันตรายมาก
แล้วก็ยังไม่เอาเบรกมือลง
เบรกมือไม่เอาลง
ส่วนตัวนี้ก็แอร์เบรกนะครับโทษเบรกแอร์นะครับก็ระบบเบรกแอร์ยังไม่ทำงาน 100%
ก็คือถ้าเกิดว่าระบบลมในถังลมเบรกมันพร้อมคำว่าเบรกแอร์มันจะหายไปเนาะ
ใช่ครับอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราเอาเบรกมือลงนะครับพี่นัทดูนะตรงนี้
ครับ
สีแดง เบรกมือหายละ
อ๋อมีเสียงเตือนครับ
แต่มีเสียงเตือนอีกนี่คือความปลอดภัยที่อีซูซุมีให้คนขับเพราะทุกชีวิตมีค่าไม่ว่าจะเป็นคนขับหรือคนใช้รถใช้ถนนบนท้องถนน
เดี๋ยวพี่หมอหยุดก่อน
นะฮะ
ให้เขาฟังเสียง มันเป็นเสียงแบบเหมือนเสียงออดเนาะ
ใช่ใช่มันจะเตือนตลอดเวลาเลยถ้าคุณออกนี้
อืม
ไม่รับผิดชอบสังคมแล้วนะ
เออเออ
<laughs> มันอันตรายนะเพราะว่าเบรกมันไม่พร้อม
ครับ
ระบบเบรกมันไม่ 100%
ทีนี้เราต้องรอให้จุดไข่ปลามันอยู่เกินแถบทึบ
ใช่นี่ครับก็รอให้ไข่ปลาเนี่ยเขาไปวางที่ต้นแม่น้ำ
ๆอืม
แล้วเกิดเป็นปลาแซลมอนออกมาให้หมีกิน
อ๋อไปไหน ไปไกลเลย
<laughs> ใช่อ่ะอย่างเงี้ยครับก็จริงๆแล้วออกได้ไหมก็ยังออกไม่ได้เพราะมันยังไม่เกินมา
ทำไงให้มันปั๊มเข้าถังได้เร็วขึ้นครับพี่เหมาครับ
เรามีตัวเร่งรอบอยู่ด้านข้างจะสังเกตว่ารอบเนี่ยเริ่มขึ้นมาแล้วโดยที่ไม่ต้องเหยียบคันเร่งเพิ่ม เร่งรอบอยู่ด้านขวามือครับเนี่ยเราก็จะเร่งรอบ
กล้องอาจจะไม่เห็นตรงบริเวณที่มือพี่เหมาจับไปตรงหัวเข่าด้านขวาครับ
คอนโซลตรงเนี้ย ใช่ครับนี่เลยนี่เลยง่ายนะ
มันจะมี อาจจะไม่เห็น
นี่นี่นี่
มีปุ่ม
นี่นี่นะผมเอามือลอง
กลมๆหมุนตามเข็มนาฬิกามันจะเร่งรอบเครื่องขึ้นมา
ใช่ เพียง เดี๋ยวพี่นัทดูนิ้วก่อนดูนิ้วก่อนมาดูนิ้ว
เอาไหนอ๋อ
นี่ดูนิ้วนะครับก็ใช้เพียงนิ้วสัมผัสบี้บี้เล็กๆก็พอครับ
อีกแล้ว
<laughs> โอเคตอนนี้ผมเบารอบแล้ว
เฮ้ย ผมต้องติดเลทให้ท่านผู้ชม
18 บวก เขาก็จะงงกันนะคุยอะไรกันวะ
ต่อ
โอเคเนี่ยขึ้นมา1ขีดจริงๆมันต้องเลยมาอีกสักประมาณอีกขีดหนึ่งครับพี่นัท ก็ระบบเบรกเนี่ย 100% ก็
คำว่าเบรกแอร์หายไปแล้วนี่
หายละหายละถ้าเอาเบรกมือลงเนี่ยก็จริงๆแล้วตอนนี้ออกได้เลย
ยังขึ้นอยู่
ยังใช่ไหมเพราะว่ามันยังไม่พร้อมนะ
มันเงียบแล้ว
ต้องรออีกสักขีดหนึ่งอีกสักจุดหนึ่งครับพี่นัท
ให้จุดไข่ปลาครับมันเกินแถบดำๆไปสัก2จุด
สัก2จุด ใช่เพราะ
เป็นต้นไป
ถ้าเกิดตอนนี้เราดึงเบรกมือขึ้นหรือเราเหยียบคลัตช์อะไรเนี่ยมันมีระบบลมมาช่วย
ครับ
อีซูซุมัน เราผลิตขึ้นมาคือใช้ลมระบบลมมาช่วยในการเหยียบคลัตช์มันก็จะนิ่มมากการเหยียบเบรกการเข้าเกียร์เบรกมือพวกเนี้ย
อืม อืม อ๋อ
ก็
ระบบลมมันส่งไปจ่ายใช้งานหลายระบบ
ใช่ครับพี่นัท
ในรถ
ใช่ทำให้คนขับเนี่ย
ไม่ใช่เบรกอย่างเดียว
เกิดความสะดวกสบายในการใช้งานแล้วก็ไม่เมื่อยล้าขณะขับขี่คุณก็สามารถทำงานได้นานมากขึ้นนะครับแต่ทุก4ชั่วโมงคุณก็ต้องจอดพักนะ
ครับ อืม ครับจอดพักตามกฎหมาย
โอเค ตามกฎหมายใช่
ที่กำหนดไว้นะครับ
ใช่ครับ
อันนี้ก็โอเคครับสัญญาณออดมันหายไปแล้วแล้วก็คำว่า เบรก
เบรกแอร์
แอร์หรือแอร์เบรกนะ
เบรกแอร์เบรกแอร์
อะไรอย่างนั้นหายไปแล้วก็คือว่า
ครับ ใช่
ระบบลมเบรกพร้อมใช้งาน
ใช่ครับ
รถพร้อมจะขับเคลื่อนไปได้แล้วอย่างปลอดภัย
ใช่แล้ว ครับ
ครับผม
ก็ ปิดตรงนี้ <laughs> ปิดบนรถเลยไหม
ปิดเลย
ครับและทั้งหมดก็คือสิ่งที่ผมมารบกวนป่วนบ้านพี่นัทนะครับ <laughs> สำหรับ Isuzu Truck for Sale
มาป่วนบ่อยๆครับมันคึกคืนดีนะฮะ คิดว่าท่านผู้ชมก็คงจะชอบชมคลิปสนุกๆไปด้วยนะครับ
ก็
พร้อมกับได้สาระดีๆกับรถบรรทุก Isuzu นะครับจากคุณเหมาและคุณนัทนะครับ Channel Isuzu Truck for Sale นะครับ
ครับ ใช่
สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวเราล่ำลากันเนาะแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำคลิปตลกๆที่มีสาระ
ใช่ ใช่
เกี่ยวกับรถบรรทุก Isuzu
ใช่
ให้กับFC ให้กับผู้ที่สนใจในรถบรรทุกนะครับได้รับชมกันอย่างต่อเนื่อง
FC ผู้ที่ติดตามเพจนะครับ ฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็เห็นว่าเป็นประโยชน์ก็บอกต่อนะครับ กดแชร์รัวๆ แล้วก็ให้เพื่อนมาช่วยกดด้วย เราก็จะได้ทำคลิปออกมา เป็นระยะเวลาตลอด เป็นช่วงๆนะครับ
ครับ
ให้ท่านได้รู้กับผลิตภัณฑ์ หรือเทคโนโลยีในรถบรรทุกใหม่ๆ มีอะไรบ้าง
หรือว่าถ้าเกิดว่าสมาชิกผู้สนใจหรือว่า FC สนใจอยากจะชมหรือ รู้เรื่องไหนนะครับเกี่ยวกับรถบรรทุก Isuzu
อยากรู้
ก็คอมเมนต์เข้ามาข้างล่างนะครับ
ใช่ใช่
เดี๋ยวมันจะขึ้นเตือนแล้วก็เดี๋ยวถ้าผมทำได้นะผมก็จะรีบทำให้นะครับเดี๋ยวจะชวนคุณเหมามาทำด้วยกันอีกนะครับ
ใช่ ตัวถังประเภทไหนที่อยากรู้นะครับ คือเรามีตัวถังหลายประเภทก็แนะนำกันเข้ามานะครับ เดี๋ยวเราไปรีวิวให้ว่าตัวถังประเภทนี้ข้อควรระวังการใช้งานเหมาะสมแบบไหนบ้างนะครับ
ครับผม วันนี้เราล่ำลากันเนาะ
ลากันไปก่อนขอบคุณมากวันนี้
ครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครัับ
ขอบคุณคร บ